คนนะคะ
เพื่อนเบิร์ด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นหลงนุ่นว่านุ่นไหลในเพจมันบ่แม่นไหลใน Facebook ไปเที่ยวไหนกันคะน้องนุช บอยพามาพาทีมงานมาเลือกชุดนะคะ เจมจังสวัสดีเจมจังมานำกันเบิ่งกันบ่เจม
เอาฝากเอากาแฟมาให้หน่อย
อันแม่เปรี้ยวว่าฝากเอากาแฟมาให้แนวสั่นเจมจัง
ฝากเอากาแฟ ฝากเอากาแฟให้หน่อยค่ะเดี๋ยว
แม่เปรี้ยวหันหน้ามาหน่อยสวัสดีแม่น้องนุช
ฝากเอากาแฟให้หน่อยนะคะ
อ้วนจังเลยอ้วนอยู่ค่ะ
อยากกินแต่ว่าไม่ได้เอาตังค์มา
สร้างเจมจังเนี่ย
หั่นหั่น
เอาเงินให้นั่นเนาะเลือกชุดแสดงมือแรงแมนค่ะเลือกชุดแมนค่ะเลือก ชุดแสดงมือแรงชุดโชว์นะคะ
เรื่องชุดโชว์ตอนเย็นนี้คือว่าแบบ อลังการแน่นอนนะคะทุกคน บอกเลยว่าอลังการ
สวัสดี 97คนนะคะ
หอบทั้งทีมงานมาเบิ่งสูตร
ไม่เปรี้ยวขึ้นหนาสดแต่มื้อนี้ ตื่นเต้นเด้ขึ้นนี่ต้องมีเซอร์ไพรส์เด็ดๆอีกแน่นอนอันนี้ต้องรอชมนะคะรอชมนะคะสวัสดีค่ะพี่นุชซี่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่น่าสดนะคะ อืม ที่เป็นไอฮอน
อ้วนจะน่ารักค่ะน้องนุช ขอบคุณค่ะน่ารักที่บอกอ้วนจะได้โตใกล้แตกแล้วใกล้เป็นทางเขาแล้ว สวัสดี116คนนะคะปูเสือรอตอนนี้เลย
ไม่เสียรอเลยได้
ปูเสือรอหน้าฮานหน้าจอเลยนะคะ
รับรอง
มีใครมาบ้างคะพี่นุชมาทีมแดนเซอร์มาทุกคนนะคะแดนเซอร์มาทุกคนนะคะ รอจองรอบซีแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> แอดมินก็รอตอบนะคะแอดมินเขามีแค่บ่กี่คนนะคะประมาณ10คนแต่ว่าพี่น้องอ่ะซื้อตั๋วนี่หลายพันคนนะคะต้องใจเย็นๆนะคะได้ดูกันทุกคนนะคะม่วนคักมื้อคืนนี้น้องนุช <laughs> ไฟน้องโซภาไปเอ็น
วันบัคค่าเมื่อคืนนี้
ว่าสุดยอดสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะรอบนุชสี่ขึ้นแสดงเยอะว้ายบ่ดีมากนุชว่า
คอมเมนต์มาเลยค่ะ
อ้ายฝากซื้อซิม AIS แน่ผ่านร้านบ่ครับ ซิมบ่น้องโจเดี๋ยวเห็นพี่เปียวซื้อให้เด้อ
เอา
พี่วันค่ะ
รอนะคะฮัลโหล
สวัสดีค่ะน้องนุชสวัสดีค่ะปูเปี้ยว ไม่ถือไมค์อีกเหรอวะสั่น <laughs> สวัสดีพี่นุชที่น่ารักได้กินปิ้งปลาหมึกยัง
อะไรนะคะ รอติดตามนะคะ พี่น้องอันอยากถามมาเมื่อคืนนี้เป็นจังใดแน่คอมเมนต์มาแน่ผู้ใดที่เบิ่ง
<laughs> เมื่อคืนนี้ ได้ดูในต่างพ่อน้องนุชขอบคุณมากพร้อมที่จะซื้อรอบที่
คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยนะคะว่าอะไรยังไง
สี่แล้วค่ะ วีพี่น้องพร้อมแล้วสวัสดีทุกคนนะคะรอบที่สี่เฮากะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เป็น
แดนเซอร์ใหม่
แดนเซอร์ใหม่ใหม่หรือพี่น้อง
ไม่จนเถ่า
วี คือสิแรงแท้
โอ๊ยขอโทษค่ะ
ชอบพี่ปูเปียวมากเมื่อคืน
ขอบคุณค่ะได้ไหม
ถ้าน้องนุชขึ้นเวทีจะ ให้มาลัยน้องนุช1,000ค่ะ บ่ดีมากนึกว่านุชบ่ถนัดทางการแสดงปานใดค่ะ
ไป แสดงน้ำกันแมลง
ว่าเป็นพี่น้องสวัสดีนุชซี่สวัสดีค่ะเมื่อคืนมนต์ค่ะไม่ผิดหวังพี่ดาวว่า สวัสดี 120 กว่าคนนะคะ
ฟาดอยู่บ่พี่ดาวหนูฟาดอยู่บ่
ตอนเตยล่าขอชมพูเปรี้ยวลำสวยยิ้มตลอดเลยอย่างพวกนั้นนี่
ขอบทฟาด ว้ายขอบคุณค่ะ
มวนคักเด้อเมื่อคืนนี้มื้อแรกแห่งสิมวนคักพี่น้องรอติดตามนะคะ
มาแรงตื่นเต้นสิได้ขึ้นเต้นงานแรก
โอ้ย เมื่อคืนมักคักหลวงพ่อเผิงหน่อย
ไปว่านี่มันบอ
<laughs> หัวว่าสั่นพี่น้องเต้นขนาดหน้าฮ้านยังหัวว่าสั่น
พลิกบทบาทบอ
เอานู่นนู่นไรในเพจมันบ่แม่นเนาะโอ้ยศรีธัญญาอีหลี
อ๋อ
อีหลีด่าเจ้าของเลยศรีธัญญา
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยว
เพราะเป็นอย่างที่นึกว่านั่นไล่ในเพจได้ยัง
เดี๋ยวขอเบิ่งคอมเมนต์
ปูเปี้ยวสวยโซภาโซเพไล่ได้ใจว่าสั่น
ขอบคุณค่ะเอาฟาดฟาดกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ดีนุชมาศสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไฟหายไปใส่แล้วเนาะ ไฟอยู่กับโซอะไรนะ
ณัฐวิทย์สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ซื้อเจ้าของ
มาแรกปูเปี้ยวหลงบทเอิร์ดเอมี่พะนาวซะเออเมื่อคืนนี่
นั่นเออแม่ ว่ามีคนอันนี้บอกแม่ว่ามีคนอันนี้เด้
ตั้งใจเบิ่ง
ตั้งใจเบิ่งนะพี่น้องเปรี้ยวยอมรับเปรี้ยววน
แมน มวนมวนมากมากมาก
ลงห้องเอมมี่อันหนึ่งแม่นบอกเอมมี่วะ
มวนมวนมากมากว่าสั่นสวัสดี153คนนะคะ หน้าเด็กจังว่าสั่น อุ
หน้าใคร้เอ่ย
ย <laughs> มีสองคน มีสองคนหน้าเด็กทั้งสองนะคะน้องข้างหลังคือรอเอามาแล้วแกงแล้วหนึ่ง
นั่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว FC มาแล้วข้างหลังคือรอ
สวัสดีค่ะ ณัฐพัฒสอนสวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแดนเซอร์ใหม่
เอานึกว่ามันว่าไปเปรี้ยวรอไว้ตัวนี้
อุ้ยเอา
<laughs>
โมแมน
เมื่อคืนพี่ปูเปรี้ยวพี่เอมมี่แสดงคือมากว่าสั่น
อ๋อขอบคุณค่ะ
หลวงตาหัวบ่ขึ้นนะสั่นเขาจะว่าอีหลีพี่น้องเพิ่งน้อยนี่ นี่ล่ะมันแบบว่า
สีธัญญาเป็นโรคติดต่อเด้อ
บอลระว่าง บอลระว่างบทการแสดงมาเห็นแล้วนะคะ
เมื่อคืนปุ๊บเปี้ยวลงโบสเอิญซื้อ
<laughs> เมื่อคืนปูเปรี้ยวหลงบท ตั้งใจแล้วเนาะ มีมันว่า
จริงพี่น้องแบบว่าคือจังแบบว่าเข้าแบบว่าอันนี้เด้ถามว่ามันกับวันเดียวนะพี่น้องมื้อเดียวเด้นี่แบบว่าที่ว่าแบบ
ตั้งใจฟังคักบ่ได้ยินหลงเอิ้น
ทำดีนะคะแต่ก็ฟาดแห้งอีหลียอมรับว่าฟาดแห้งแล้วทีนี้แบบอันนี้ไหมพี่นก
ไปเลยในเพจน้องนุชเตรียมส่งดาวให้แล้ว
ว่า
เอาในเพจบ่ค่ะ ไล่ในเพจแม่นบ่ <laughs> คนจั่งสิเบิ่งหลายเนาะ
มาหักเหลี่ยมเลยสิ
มึงถึงเวทีก็สิม่วนเด้เนาะว้ายเจนุชคือหน้าเต็มแท้จ้าซั่นอุ๊ยเต็มกล้องเลยพี่น้องนี่
หักเงาเนาะ
<laughs> ถึงหน่อยสุดยอดอีหลี
ผึ้งน้อยนี่สุดยอดอีหลีเนาะเล่นได้ทุกบทบาทอีหลีพี่น้องผึ้งน้อยนี่ เอามีแต่คนยอมว่าหน้าเด็กจังว่าซั่นพี่อันแม่เปรี้ยว
ใครอยากให้แบบว่าแสดงบทไหน คอมเมนต์มาได้นะคะ
มื้อแลงหลวงตาสิกินไก่วัดบ่น้อซั่น
มันฟาดอยู่เด้
<laughs> อันนี้ก็ต้องติดตามนะคะหลวงพ่อเผิงหัวเด้อมักหลวงตาเผิงน้อยว่าซั่นแม่ว่าเมื่อคืนยังไม่สุดเท่า
ไปดูกันจ้า กินมาละหนู
เอาตังค์มายืมหน่อย101
รอบสองนะแต่หลวงพี่เพิ่งมาช่วยได้ เอา ในการแสดงแต่ละมื้อของเราต้องมี
เท่าไหร่เอ่ยเอา
บทพลิกด้วยพี่น้องแบบบทพลิกบทเซอร์ไพรส์นะคะเสียงน้องเจมส์ดีมากๆแม่นค่ะ
เอสเปรสโซ่เท่าไหร่
ดาสั่งเราบอก
เจมส์น้องสวัสดีจ้าน้องนุชซี่ขี้เมาอ้าย เอาอันนี้คือเม่นถือแค่นี้ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนกินข้าวแล้วบ่พี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นพากันกินจ้าคนอยู่บอสว่าจะมาเลี้ยงข้าวนะคะ วันนี้บอสเลี้ยงข้าวนะคะสวัสดีค่ะพี่นุชซี่สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวเสือดำคือรอแท้ว่าซั่น น้องเบนนะคะเบน
น้องเบน
อยากเห็นพี่นุชลองชุดค่ะ น้องดุกน้องดุก อย่ามาเก่งฉันสิแสเธอ
เออเสียไปเลย
เนาะ
แมน
เมื่อคืนหน้าปังมากเลยค่ะว่าซั่น
อืม
สวัสดี148คนดูนะคะ
โอ้ย เนาะ
เอาก็ปวดแขนมัน
เออ ผู้หญิงไปลองชุด อ๋อโอเค
น้องนุชขึ้นเวทีโชว์อะไร 1,000นะ
พี่โน้ตฝากเลยเด้อยาย
โอ้จะดีบ่ค่ะ
ฝากเป่าเลยเด้อกับกาเด้อ
แต่ชอบลำเรื่องแบบนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้อง แบบจวดแบบครบรสนะคะในการแสดงของเฮาก็สิมีเทิงแบบซึ้งหวานยังมีครบทุกรสชาตินะคะ <laughs> อย่าเว้าความจริงหลายคนบ่ฮู้เขาฮู้ไปแล้วเนาะพี่ดาโอ้ย ปกติหนูเป็นคนมักเมาเด้ค่ะ ไม่ชอบเมานะคะแต่เมาเลย <laughs> เมื่อคืนบอสให้อีหลีติตอนบทสองแม่นค่ะบอสสุดยอดนะคะบอสเราให้จริงสม บทการแสดงนะคะ สวัสดี157คนนะคะ ทักทายกันได้เด้อค่ะพี่น้องเม้นคุยกันได้นะคะ มื้อนี้นุชเป็นพลขับมาคือเก่าค่ะพาบอสมาเนาะ ทีมงานเดียวกันกับ เจ้า <laughs> เจเมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านแต่งหน้าหวานกินใจละลายเลยพี่นุชกินข้าวแล้วบ่ ยังค่ะยังบ่กินข้าวเลยก็สิพุ่นละเลือกชุดแล้วอิหยังแล้วพุ่นล่ะค่ะบอสก็สิพาไปกินข้าวเนาะสวัสดีอ้ายนุช <laughs> สวัสดีค่ะบอกบอส วางบทนุชซี่ว้ายอิหยังเกาะเตรียมอะไรมาให้นุชซี่ <laughs> สวัสดีอ้ายนุช ได้ยินว่าเราแตกที่เมื่อคืนแม่นค่ะเมื่อคืนนี่ เพิ่งน้อยไห้ว่าซั่นไห้นำเหล้า บ่เคยมาแม่นบ่เอ้าแม่นอยู่ตินุชซี่แสงทองฟินแลนด์แสดงอะไรก็ดีหมดชอบชอบจะดูทุกรอบขอบคุณนะคะมื้อแลงนุชซี่ขึ้นเวทีบ่น้อซั่น จะดีบ่พี่น้องบ่ดีดอกมั้ง <laughs> คิดฮอด สวัสดีนะคะสวัสดี ทุกคนเลยเที่ยวไสจันทร์มื้อนี้บอสเพิ่นมาเลือกชุดให้ทีมงานนะคะ เตรียมชุดแสดง มื้อแลงนี้นะคะ อยากให้มีตลกกับลำซิ่งจ้าลำเรื่องก็สนุกซื้อตั๋วทุกรอบข้อยหัวพระเด้อซั่นใส่ชุดไทยบอกเลา <laughs> มื้อแลงนี่ก็ครบรสเหมือนเดิมนะคะสิบ่ทันบอกอิหยังหลายนะคะต้องรอดูคืนนี้นะคะสวัสดีอ้าย <laughs> สวัสดีค่ะ พี่นุชซี่ช่วงนี้บ่ได้ไปบ้าน หึ บ้านพี่เฟิร์นบ่ หึ เฟิร์นไหนคะ ขึ้นเลยจ้าน้องนุชฝากบอกบอสแหน่ ให้น้องเจมส์ร้องเพลงอีกแหน่เด้อว่าซั่น อันนี้พี่น้องก็ต้องรอติดตามชมนะคะว่าจะมีบทเพลงไหนอีกนะคะ ว่าน้องเจมส์สิร้องเพลงหยังเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ คนมันมักเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็ม่วนคือเก่าล่ะจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ146คนนุชโดดหลงนัวนุไลในเพจบ่แม่นในเพจ ใน Facebook ตัวนี้ โอนมื้อนี้ได้บ่จ้า ปกติปิดรับโอนแล้วเด้อค่ะมื้อใดสิมาเที่ยวกาฬสินธุ์อีกเนาะน้องนุช นุชต้องเบิ่งก่อนค่ะต้องหามื้อว่างก่อนเนาะอยากรู้เมียเธออยู่นี่ อ๋อเงินทอนใช่ไหมคะ
ถูกไหมคะ เหลืออีกคนนึงข้างในใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะคือข้างใน เมื่ออ่านหนึ่งบ่ได้เพิ่นมาส่งน้ำพี่น้องอยากรู้เมียเธอที่เดือนเพ็ญเพิ่มละไอสักดา อันนี้ต้องรอติดตามนะคะ แม่นฝากบอกน้องแพรวให้น้องเจมส์ร้องหลายๆเพลงแหน่เด้อจ้าสวัสดีน้องแคปอลิสาชูเวชะนะฮะรุ่นน้องในตาขึ้นเวทีเอาน้องโจน้องตุ้ยร้องเพลงนำแหน่จ้าว่าซั่น ฝากความคิดฮอดพี่แพรวแหน่นุชซี่ขี้เมา <laughs> ได้ค่ะ
อะไรที่ใจ
สวัสดีทุกคนนะคะ140ไม่เปรี้ยวกินยังอ่ะ
กาแฟ
อาบน้ำแล้วบ่นี่
ลองชุดก่อนนะครับตอนนี้ อืม ก็จะเห็นเลยเขาจะเห็นสุดแรงเลย
ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไอ้นุชจะเปิดตัวอีกบ่จ้ะฮะเปิดตัวยังเนาะ อย่าลืมเรื่องเครื่องเสียงด้วยจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สบายดีบ่พี่น้องสวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้มนะคะ สบายดีกันทุกคนได้ ถ้าบุญเป็นได้สบายดีบ่ค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ชอบน้องเป็นกันเองดีไม่หยิ่งรักๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ นุชบ่ได้ไลฟ์สดใน Facebook โดนแล้วพี่น้องแบบเพิ่งไลฟ์นี่นะคะตอนแรกว่าสิไลฟ์ในเพจบ่ได้ไลฟ์ซ้ำ อยากเห็นบอสบอสเพิ่นอยู่ข้างในค่ะข้างในคนเยอะนะคะร้าน อาจสิคับแคบแหน่จักหน่อยเพราะว่า เทิงชุดเทิงอิหยังเพิ่นเนาะแต่ว่าคันเข้าไปนี่ล้นเลย <laughs> คือหางเครื่องเราก็ลองชุดข้างในกันทุกคนนะคะเมื่อคืนมันใส่เปรี้ยวกับเอมี่ค่ะวันนี้ให้เปิดเข้าเฟซเจอไลฟ์เลยนะคะเมื่อวานหาเกือบชงเข้าบ่ได้ พี่น้อง คันผู้ใดหาบ่พ้อให้เข้าไปหาแชตที่ ที่คุยกับแอดมินนะคะไม่ว่าจะใน LINE หรือว่าใน เพจนะคะที่เป็นลิงก์ที่เพิ่นส่งให้เราส่งคำขออะค่ะติ๊กเข้าไปนะคะมันก็จะเป็นนั่นล่ะอยู่ในกลุ่มนั้นเลยค่ะผู้ใดหาบ่พ้อคิดฮอดทีมงานอยู่บ่บ่ได้พ้อโดนแรงแม่นค่ะอาจารย์ตุ้มคิดฮอดคิดฮอดค่ะ บ่เคยเบิ่งหมอลำแต่เกิดมา เลยมักวงนี้แรง <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน 152 คนนะคะ สวัสดีนะคะน้องนุชอยู่ไสตอนนี้อยู่ในเมืองในเริงนกทานะคะอยู่ร้านเช่าชุดนะคะ บอสพาทีมงานมาเช่าชุดนะคะเช่าชุดเช่าชุดพี่น้องเพื่อการแสดงคืนนี้นะคะต้องเป๊ะต้องปังเท่านั้นนะคะ นุชจะบ่ได้มีบทบาทอิหยังนำเพิ่นดอกอยู่ เป็นเบื้องหลังนะคะเบื้องหลังกับเบื้องหน้าเบื้องหน้าคือหยังติฟ้อนหน้าร้าน <laughs> สวัสดีจ้ะน้องนุชอยากให้น้องนุชขึ้นเวทีบ้างจังอู้ยบ่ดีดอกพี่น้องเพราะว่านุชเก่งนุชเว้าบ่เป็นเดะ แต่ขนาดเว้าในคลิปลางเทื่อก็ยังเว้าเร็วๆเป็นรัวๆเป็นนั่นวนไปวนมาอยู่ อย่าว่าให้ขึ้นเวทีเถาะ พี่ดาวหัวอะไรคะขำอะไรคะ555ว่าซั่น สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคน อันกล้องก็ได้มุมเดียวคันหันหน้าไปทางนึงก็เป็นแบบว่าย้อนแสงไหมพี่น้อง ย้อนแสงนะคะ
ดูสิไม่กินก๋วยเตี๋ยวถาเขา
อันนี้ เบิ่งนี่ดิบอลมาแล้วผมสิพาย่างไปหาบอลนะคะ บอสให้บอสว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวถ่าว่าซั่น แดดมากนะคะตอนนี้แดดค่ะพี่น้องเอ้ย ฝนนานนี่ล่ะ บอสสิกินหยังน่ะ อู้ทางนี้คือนั่งดีแท้เป็นร้าน นมนะคะ
แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย พาลูกเต่ามาอันเศร้าสุดค่ะ
อีสาคนในเต้นหน้าร้าน
แม่นค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหนูจะสิมากินกาแฟ
บอส บอส นู่นไลฟ์สด <laughs> มันคือหน้าแบบช้ำเด้อ
ว้าย สวัสดีค่ะ อุ้ยฉันคือสวยแท้ฉันสวยทุกวัน แต่ว่าสิตายแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้นอน
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว
ลูกหยังคือซ้ำกัน
กำลังจะไปกินข้าวค่ะตอนนี้อยู่ร้านนมป้าเบนไปกินข้าวเฮา
เดี๋ยวกูรอดูสดอยู่
โอเค คือกินหยังวะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวหนูไล่ให้เบิ่งใหม่นะคะตอนนี้ไปกินข้าวก่อนนะคะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ มื้อแลง ก็ฝากพี่น้องติดตาม รับชมนะคะรอชมปูสาดทานาห่านพร้อมนะคะ
มีอะไรกินบ้าง
ปูสาดทาในไลฟ์สดนะคะพี่น้องโอเค มื้อนี้ก็พอแค่นี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวรอชมตอนเย็นนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไปอ้วน